ก็เลยกระชากแบงค์พันจากมือโจรแล้วโจรก็ช็อกเราโดนมิจฉาชีพโกงในงาน Thailand Coffee Fest นะคะ พฤติกรรมแก๊งมิจฉาชีพ แก๊งใบละ หนึ่งพัน เตือนภัยสำหรับคนที่ออกบูธขายสินค้าต่างๆ ก่อนงานนะคะ ทาง Impact จะมีการแจกใบนี้มาเนาะ มีข้อมูลของแก๊งมิจฉาชีพในรูปแบบต่างๆนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือแก๊งใบละ หนึ่งพัน ผู้ก่อเหตุมาประมาณ สองถึงสาม คนส่วนมากเป็นผู้หญิง อายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ก่อเหตุในร้านที่ลูกค้าหนาแน่นแต่พนักงานน้อย อ้างว่าได้จ่ายเงินค่าซื้อสินค้าให้ร้านค้าไปแล้วแบงค์พันแต่ยังไม่ได้เงินทอน หากร้านค้ามีปัญหาทางแก๊งก็จะโวยวายเสียงดังเพื่อให้เจ้าของร้านอับอาย เราไปโดนแก๊งนี้มาค่ะ ตอนที่เกิดเรื่องเนาะกันไม่ได้อยู่ที่บูธเราไปออกบูธเล็กๆนะคะสองคูณสองแล้วยืนบูธเองกันสองคน จะมีช่วงที่ยุ่งมากๆ ในตอนนั้นไปดูการแข่งกาแฟอยู่นะคะ ไม่อยู่บูธทีนี้คุณไปก็เลยอยู่บูธคนเดียว แล้วในตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนมีประมาณสี่กลุ่ม ลูกค้ากลุ่มใหญ่ๆเข้ามาเนาะรุมรอบด้าน ทั้งให้ชิม ทั้งคิดเงิน ทั้งแนะนำเมล็ดกาแฟพอกลับมานะไปก็บอกว่าเฮ้ยเมื่อกี้น่าจะโดนแก๊งมิจฉาชีพ เพราะว่ามันเข้า condition ทุกอย่างซื้อโดยไม่ถามอะไรเกี่ยวกับกาแฟเลย ให้แบงค์พันเหมือนมีการเปลี่ยนใจจ่ายเพิ่มเพื่อให้ทอนน้อยลงแบบลงตัว แล้วก็เปลี่ยนใจไปมา แล้วสุดท้ายก็บอกว่ายังไม่ได้คืนแบงค์พันอะไรประมาณนี้ ด้วยความที่ตอนนั้นลูกค้ารุมหลายด้านมาก ก็เลยแบบเออเออคืนเงินไปเพิ่งมานั่งคิดว่าเฮ้ยน่าจะใช่ก็คิดว่าน่าจะเสียหายไปประมาณเก้าร้อยนะคะ คือไม่ได้เยอะมากแต่มันรู้สึกแบบ เฮ้ยมันโจรกระจอก คือดูเป็นแบบโจรกระจอกมากแล้วเราก็คือทำไมเราถึงโดนหลอกกระจอกมากที่แต่ว่าเราโดนหลอก เราก็คิดเงินกันแบบเก่งมากด้วย คิดเลขเก่งก็คืองงๆ ตอนนั้นไม่ได้เสียดายตังค์แต่แบบโมโหทำไมถึงโดนหลอกได้อยากจะแบบจับให้ได้ และต่อจากนั้นอีกสักพักนะคะ ทีนี้อยู่สองคน มีลูกค้าท่านหนึ่งเข้ามาใส่ชุดสีดำทั้งชุด แล้วก็ใส่หมวกแก๊ปใส่หน้ากากอนามัยคือเห็นแค่ตาเลยอะไม่ถามอะไรเลย แล้วก็เหมือนหยิบกาแฟขึ้นมา แต่ว่าตอนนั้นกันห้องหันไปคุยกับลูกค้ากลุ่มอื่นนะคะ แล้วไปก็มาเล่าให้ฟังว่าทำเหมือนเดิมเลยคือยื่นแบงค์พันมาเพื่อจะซื้อของราคาไม่กี่บาท ไปก็เลยกระชากแบงค์พันจากมือโจร แล้วโจรก็ช็อกอึ้ง แล้วก็หยิบสินค้าอื่นแล้วบอกว่าเอานี่ด้วยมีแบงค์ร้อยแล้วก็เอาแบงค์พันคืนไปหงุดหงิดแล้วก็ทำเป็นโวยวายว่าแบบเราไม่มีมารยาทเลยมาดึงแบงค์พันแล้วก็รีบเดินไปจริงๆเราเอาแบงค์พันไปเลยได้ไหมแบบไม่คืน อยากมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เผื่อว่าเวลาไปออกบูธงานที่คนเยอะๆอาจจะมีแก๊งมิจฉาชีพแบบนี้ได้ ครั้งต่อไปก็คงเอากล้องวงจรปิดไปติดในร้านด้วยนะคะ คือแม้ว่าของมูลค่ามันจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ามาทำอย่างนี้มันก็ไม่โอเคหรือเปล่า แต่งานเขาก็ดีนะคะ เขามีแบบใบเตือนมาแบบนี้ แต่ว่าไม่คิดว่าจะเกิดกับตัวเองได้ ประมาทไปนิดนึง ระวังระวังกันนะคะทุกคน ไอ้โจร ถ้าโจรดูอยู่นะ ลองมาอีกดิคราวหน้า